แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ พบกันวันนี้นะคะ วันอังคารที่ 8 ตุลาคม ก่อนที่จะรับชมเนื้อหาแนวทาง รบกวนคอมเมนต์บอกแอดมินทีนะคะว่าภาพชัด ภาพเบลอ เสียงชัด เสียงเบา เสียงเบลอ เสียงแตก เสียงทุ้มไหม แอดมินอยากทราบนะคะ รบกวนพี่ๆช่วยคอมเมนต์บอกทีเด้อ แล้วก็ก่อนที่จะรับชมเนื้อหาแนวทางย้ำเตือนทุกคลิปทางช่องสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายนะคะเอามาดูเลขตารางประจำวันกันก่อนเนาะ อันนี้ก็เอาไว้เป็น guideline แล้วกัน แอดมินก็นำเสนอทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ตำลาว ของงวดวันที่ 1 เดือน 10 สอบไม่ผ่านนะคะ ชุดเจาะ 65 แล้วก็ 59 เนาะ แต่ถ้าย้อนดูหลายๆผลงานที่แอดมินนำเสนอมาทุกงวดก็ยังสอบผ่านอยู่นะคะเนาะเลขตารางประจำวัน มาดูของงวดวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ เลขในตารางมี 4 5 8 7 0 1 4 5 8 7 0 แล้วก็ 1 แอดมินไม่ได้จับนะ ให้พี่ๆไปจับเอาเองเด้อ ลองดูเนาะอาจจะจับ 2 ตัวเจาะ 3 ตัวเจาะ หรือว่าเอารางวัลที่ 1 6 ตัวไปเลยก็ลองลุ้นๆดูแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นเลขตารางประจำวันดูจากดาวย้ายราศีแล้วก็ค้างขึ้นค้างแรมของวันนั้นนะคะ อันนี้ก็ของวันที่ 16 ตุลาคมก็ตรงกับวันพุธเนาะเขาก็จะดูว่าดาวย้ายราศีเลขอะไรเด่นตัวอะไรนะคะค้างขึ้นค้างแรมนะคะเขาก็จะมีสูตรของเขาเนาะอันนี้แอดมินก็เอามาแบ่งปันให้อ่ะแคปหน้าจอไว้นะเจ๊เอี้ยงกันหน่อยนะคะ
มาดูเจ๊
พี่ๆหลายคนก็น่าจะคุ้นหูคุ้นตาแล้วแหละเพราะว่าแอดมินนำเสนอกับตำราวบ่อยเหลือเกิน แต่ขออนุญาตย้ำนะคะว่ารัฐบาลไทยเป็นงวดแรกที่หนูมานำเสนอ ซึ่งหนูไปย้อนดูผลงานเก่าเขาก็สอบผ่าน อันนี้เป็นสูตรจับหลักนะคะ ว่าไปตามสูตรของเจ๊เอี้ยงนะ วันที่ 1 ของงวดวันที่ 1 ตุลาคมสอบผ่านนะคะ เหมือนจะให้ตัวเด่นมาที่ 5 เนาะ2ตัวเจาะของเขา 5 6 5 9 ก็มาทั้งบนแล้วก็ล่างเลย โอ้โห สูตรนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าติดตามนะคะเตรียมแคปของวันที่ 16 ตุลาคมนะ เป็นสูตรจับหลักของเจ๊เอี้ยงนะคะ หลักเนาะเขาก็จะให้เป็นเลขเด่นมา 418 52 96 นะคะ ถ้าชื่นชอบเลข 4 2 ตัวเจาะที่เน้นมา 40 43 แล้วก็ 47 ถ้าชอบ 1 นะคะ 2 ตัวเจาะเน้นให้ 10 13 17 8 ก็ 80 83 87 5 ก็ 50 53 57 2 20 23 27 9 90 93 แล้วก็ 97 6 60 63 แล้วก็ 67 นะคะ ตัวจับเน้นไปที่ 0 3 แล้วก็ 7 นะคะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือว่า ถ้าตามสูตรของเจ๊เอี้ยงก็คือให้เน้นนะคะ ให้เลขที่ติดดูเลขที่ติด 0 3 แล้วก็ 7 ไว้เนาะ อันนี้ก็เผื่อใครอยากตามเจ๊เอี้ยงนะคะ รู้สึกว่า ถ้าพูดถึงตำรานี้ผลงานเขาก็เดินดีไหลดีอยู่เนาะ แต่ว่าเมื่อคืนก็หลุดหลายสำนักมากเลยเมื่อคืน สอบผ่านแค่น้าอ้วนไหม อันนี้พูดถึงตำราวนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นรัฐบาลไทยเนาะ เจ๊เอี้ยงจะทำผลงานไว้ดีไหมชื่นชอบเลขไหน อย่างเช่นแอดมินชอบเลข 6 วันนี้แอดมินก็จะมาโฟกัสเนาะ 60 63 67 นะคะ ลองพิจารณาดูเนาะ ใครที่คิดว่างวด1 16 ตุลาคมน่าจะยังมี 9 แล้วก็ 6 ก็ลองพิจารณาดูเด้อไปจิ้มลอตเตอรี่ไว้นะคะ เดี๋ยวถ้าสูตรสอบผ่านงวดหน้าเดี๋ยวแอดมินจะตามต่อให้อีกนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยค่ะ แล้วก็รัฐบาลไทยนะคะของแม่น้ำหนึ่งพี่ๆเตรียมแคปหน้าจอนะ เดี๋ยวพูดถึง1ตุลาคมก่อนเนาะงวดนั้นโอ้โห ปล่อยมาเม็ดเดียวแข็งๆนะคะ ที่ปล่อยช่วงต้นงวดเลยเนาะ39แล้วตอนนั้นโอ้โห3993ดังมากแล้วมันชนหลายสำนักมากอย่างเช่นของอาจารย์ไอติมเขาก็ฟัน39เลขฝาโลงพี่อ๋อม39นะคะแล้วก็อายุพี่อ๋อมก็39เนาะเป็นช่วงที่พี่อ๋อมเสียชีวิตพอดีนะคะเลข39ดังมากๆเลยแล้วตอนนั้นแอดมินก็คิดอยู่ในใจว่าโอ้โหเลขมันดังขนาดนี้ยังไงก็ไม่ออกแล้วก็ไม่ออกจริงๆนะคะ ของแม่น้ำหนึ่งเนาะเขาก็ฟันเป็นชุดเจาะของเขาแล้วก็3ตัวเจาะแล้วก็เลขทูปก็สอบไม่ผ่านนะคะเดี๋ยวมาลุ้นดูว่านี้จะเป็นยังไงใครที่จะรอเลขทูปแม่น้ำหนึ่งเขาจะจุดวันที่15ตอนกลางคืนนะคะเดี๋ยวถ้าแอดมินได้ข้อมูลมาเดี๋ยวจะ มานำเสนอเดี๋ยวมาลงคลิปให้อีกทีเนาะอันนี้ก็เอารัฐบาลไทยเป็นชุดคำนวณของแม่น้ำหนึ่งไปพิจารณาก่อนนะคะ แอดมินลงคลิปไปแล้วแหละเมื่อคืนน่าจะได้เห็นแล้วแหละเห็นเขาฟันมาเนาะเห็นเขาชัวร์แบบ 100% มานะว่างวดนี้ต้องมี8เขาก็เลยให้เด่น8มานะคะชุดเจาะ81 82 87 81 82แล้วก็87 3ตัวฟันมาแบบหางเดียวแข็งๆเลยก็คือ812นะคะ ลองไปพิจารณาดูแล้วกันเนาะสำหรับใครที่ติดตามหรือว่าชื่นชอบเนาะสูตรของแม่น้ำหนึ่งนะคะลองไปหาลอตเตอรี่ไว้เด้อ81 82 87นะคะ มาดูรัฐบาลไทยของดอกไม้และสายลมนะคะผลงาน1ตุลาคมสอบไม่ผ่านนะผลออก56 6559นะคะ แล้วก็16ตุลาคมปล่อยมาแล้วอันนี้ก็มีพี่ๆมาคอมเมนต์ว่าให้แอดมินตามให้เนาะ ก็เขาปล่อยมานะคะเป็นชุดเจาะ3 4 2 3 4ตัวกันก็คือ3 2 7แล้วก็27นะคะเมื่อกี้หนูไปเช็คในแอปเป่าตัง34ยังมีนะคะแม่แต่ว่าลอง search เป็นลองค้นหาเป็นเลข3ตัวของเขา2 3 4มันไม่มีนะ <laughs> มันไม่มีแต่ว่า34ยังมีอยู่นะคะ34 27 72ยังมีอยู่นะเผื่อใครที่อยากจิ้มลอตเตอรี่เนาะอะแคปหน้าจอไว้เด้อดอกไม้และสายลมจ้า มาดูแนวทางของแอดกระแตพรหมเพียรกันต่อนะคะ1ตุลาคมผลออก6559สอบไม่ผ่านนะคะ ไม่เป็นไรเนาะสอบไม่ผ่านแล้วก็ตามต่อเหมือนเดิมอันนี้เป็นชุดเต็มของ16ตุลาคมของแอดกระแตพรหมเพียรนะคะ ใครอยากติดตามแนวทางหรือว่าสูตรของกระแตแคปหน้าจอนะ เลขเด่นนะคะงวดนี้ให้เด่น1แล้วก็8ตัวรองแล้วก็9ดับ40หน่วยบนนะคะ ชุดเจาะนะคะของกระแตพรหมเพียร26 29 21 28 23 25 69 61 68 63 65 91 98 93 95 18 13 15 83 85แล้วก็35นะคะ แอบติดเลข95มาด้วยเนาะซึ่งมันออกไปแล้วใช่ไหมเลขท้ายของวัน1ตุลาคมออก59พี่ๆถ้าคิดว่ามันคงไม่ออกอีกเราก็ตัดไปเลยแล้วกัน <laughs> ตัดออกไปเลยเนาะดู65กับ59มันออกไปแล้วนะคะอ่ะ ใครที่ชื่นชอบก็ลองพิจารณาดูเด้อมีตัวเลขในใจไหมเอ่ย มีตัวเลขในใจแอดมินด้วยนะคะ เลขติด 6 2 6 6 2 แอดมินไปจิ้มลอตเตอรี่ไว้ ก็ตรงใจแอดมินอยู่นะคะ พิจารณาดูแล้วกันนะ มีเลขดับด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูเลขดับกัน ถ้าแอดมินย้อนดูหลายๆงวดเนาะ เลขดับของกระแตพรหมเพียรนี่ก็สอบผ่านมาหลายงวดแล้วนะคะ อย่างงวดของวันที่ 1 ตุลาคมผลออก 6559 เนาะ ดูเลขดับเขาก็สอบผ่าน มาดูของงวด 16 ตุลาคมขวามือนะคะ เลขดับ 10 หน่วยบนไปกลับเนาะ 65 72 89 96 03 10 34 41 แล้วก็ 58 นะคะ อันนี้เป็นเลขดับก็คือเลขที่จะไม่มาของงวดวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ พี่ๆเนาะ แอดมินก็ชื่นชอบแนวทางนี้เหมือนกันนะ ซึ่งมันก็ประหยัดต้นทุนเราไปได้เยอะเนาะ ถ้าสูตรเขาสอบผ่านนะคะ สูตรเลขดับของกระแตพรหมเพียรนี่ก็สอบผ่านมาหลายงวดแล้วนะ พี่ๆลองพิจารณาเอาเด้อ โอเคไหมเอ่ย อันนี้เป็นรัฐบาลไทยชุดเต็ม แล้วก็สูตรเลขดับของกระแตพรหมเพียรนะคะ ใครถามหาก็มาแคปหน้าจอไว้นะ เดี๋ยวมาลุ้นกันวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะคะ ว่าสูตรจะสอบผ่านไหม มาดูกิมเคยกันสักหน่อยนะคะ รู้สึกว่าตั้งแต่ติดตามมานี่เขาก็สอบผ่านมาเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่างวดนี้นะคะ งวด 1 ตุลาคมนี้หลุดทั้งใบเขียนมือแล้วก็ใบสีแดงใบล่างอะไรของเขาเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวมาตามต่อนะ 16 ตุลาคมแอดมินได้มาแค่ชุดเต็มล่างนะคะ ใบเขียนแบบซ้ายมือยังไม่มานะ ถ้ามาเดี๋ยวแอดมินจะมาอัปเดตให้นะคะ เดี๋ยวเอาชุดเต็มล่างไปพิจารณาก่อนละกัน 16 ตุลาคมนะคะ เต็มล่างให้ 79 70 71 72 73 69 60 61 62 63 59 50 51 52 แล้วก็ 53 เนาะ ดูมีเลขหมานแม่สีนวลด้วย 59 แล้วก็ 50 นะคะ ตัดทิ้งไปได้เลย <laughs> เพราะว่า 59 ไปออกท้ายของงวดวันที่ 1 ตุลาคมไปแล้วนะคะ แล้วก็งวดนี้นะ ถ้าถามแอดมินว่าชอบตัวไหนของกิมเคยนะคะ ก็ชอบ 62 นะคะ ชอบเลขที่ติด 6 เนี่ย เขาก็มี 69 60 61 62 63 เนาะ ลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะ ของกิมเคยเนาะ ใครที่ติดตาม แล้วก็ใครที่จะรอใบเขียน เดี๋ยวถ้ามา เดี๋ยวแอดมินจะมาอัปเดตให้อีกทีเนาะ ใบเขียนแบบซ้ายมือนะคะ โอเคไหมเอ่ยแคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอภาพนี้ไว้นะคะ ต่อด้วยรัฐบาลไทยของแอดสุยนะคะ แอดสุยเนาะ 16 กันยายนสอบผ่านเนาะแม่เนาะ ผลออกบน 60694 มา 1 ตุลาคมนะคะ หลุด มาดูของงวด 16 ตุลาคมนี้เนาะ ใช้ภาพแบบ โอ้ได้น่ารักจังเลย <laughs> ชุดเจาะนะคะ 35 38 แล้วก็ 39 นะ 39 นี้งวด 1 ตุลาคมก็แสนจะดังเลยเนาะ มาลุ้นดูเผื่อ 39 มันดังงวดที่แล้ว งวดนี้ก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ เผื่อมันจะมาออกงวดนี้นะคะ ไปจิ้มลอตเตอรี่ไปละกัน 35 38 แล้วก็ 39 นะคะ แล้วก็แนวทางฝันเป็นจริงนะคะ ของงวดวันที่ 1 ตุลาคมสอบไม่ผ่านนะคะ มาดูของงวด 16 ตุลาคมเนาะ ก็ใบแรกนะคะ ให้มาที่ 906 ตัวเจาะ 2 ตัวเน้นที่ 06 09 แล้วก็ 96 นะคะ อีกใบนะคะก็ให้เป็นตัวเจาะ 2 ตัวคือ 79 85 แล้วก็ 14 ตัวเลขหน้ามานะคะ 16 ตุลาคมฝันเป็นจริงเนาะ 79 แล้วก็ 14 นะคะ เหมือนน่าจะเป็นตัวเน้นของเขานั่นแหละ เพราะว่าเพิ่มไปอีกคำว่าหน้ามา 79 แล้วก็ 14 นะคะ ใครที่ติดตามฝันเป็นจริงอยู่ก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะเนาะ เผื่อใครคิดว่าเอ๊ะวันนี้ 9 กับ 6 อาจจะมาอีกหรือเปล่านะเนาะ ก็ 06 แล้วก็ 0996 นะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามอยู่เนาะแม่เนาะแคปหน้าจอไว้เด้อ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ